เป็นจะได้ดอกนี่เศร้าฝน
งามเลยจ้ะ ดอกงามทองก็งามจ้ะ โอ้ยอุ้มลูกใหญ่จ้ะ คักคักคัก ได้ยังสีเบิดโอ้ย
พอแล้วครับใส่พอดีคำแล้วครับ
งัดเอางัดเอาเลยจ้ะ
เอาแบบใดเนี่ยครับผม
แบบนี้คือพอดีจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่3 ธันวาคม66จ้ะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาพิกัดได้สั่ง
ป่าบ้านน้องเมฆครับผม
มาลุ้นมาชมกันว่าสร้างกลุ่มกับสาวฝนสิมานเฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้
ครับผม
ไปจ้าไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
จ้าก็มาพอกันแต่เช้าอีกคือเก่าจ้ะเฮ็ดหนาเลยดอกเล็กของเฮามันหมานเด้อจ้ะมื้อนี้ลุ้นน้ำกันจ้า อุ้ยดอกนี่ จ้ะ ขึ้นบ่ได้เนาะ เสียงเริ่มมาแล้วจ้ะ
เก็บเก็บเก็บ ไก่ชี้แจงเอาเด้
พี่น้องเขาก็เริ่มมาแล้วจ้ะ
พี่น้องเข้ามาแต่เมื่อคืนแล้วครับ ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อครับนี่
ออกหลายหลุมเนาะ
แม่นแล้วครับ หลังแหล่หลังม่วงครับผม จากหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้บ่ตกอู้ดอกแข็งดอกงามเนาะครับฝนเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้งาม
เบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิพอเป็นหมู่บ่มื้อนี้ เอาครับซองอีกดอกเก็บอีกดอกนึงเนาะบัดนี้
เนี่ยเจอหินคนละดอกก็ซะฝนนี่บ่
โอ้
เฮ้ย ไปเลยพี่น้องแต่เช้าเลย
เอา
มีกล่องคนเก็บนี่
ไปเปิดขึ้นนั่นละ โอ้ยสุดยอดแท้ครับแบกยาเก็บเลยดอกนี้ครับ ดอกนึงครับ ไปทางไหน โอเคครับอีกดอกครับ สีโศกมาแล้วบ่มื้อนี้ คือพอเรื่อยๆเลย โอ้ย เป็นบ่ได้บ่นะ
เป็นบ่ได้จ้ะ
โอ้ดอกนี้คือติดดิน
ถือเหยียบจ้ะ
อีกดอกครับ
ยังมีใส่นี่อยู่นะสัง
แต่ละปลาเพิ่นออก
บ่พร้อมกัน
บ่พร้อมกันเด้อครับเด้อ เป็นจะได้ดอกนี่เศร้าฝน
งามเลยคือจ้ะ
ดอกแข็งเนาะฝนบ่ถือ
งามนะสัง
นี่ครับ
เห็นสาวฝนมาจากพี่ สามดอกไปเด้อจ้ะ จุ่มนี่ โอ้ย ดอกเนี่ยเต็มที่ สีม่วงๆเลยจ้ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้จ้ะ
แต่ว่าดอกแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
มีดอกนี้เด้อครับ
สร้างก่อน บ่จักขา บ่จักดอกงามแฮงจ้ะ ขึ้นดอกขึ้นขา มันนี้แย่งเห็นง่ายจ้ะ
ดอกงามๆครับผม
อุ้ย จุ่มนี่ งามแฮงจ้ะ เอาวางเฮ็ดทิ้งนะ ดอกเห็ดมัน ขาดแล้ว เอ้า
โอ้ย
โอ้ย ขึ้นบ่ได้
ขาเหลือหลาย
เอาดอกไปเนาะ
เหลือแต่ขาครับ
ตัวนั้นคือมีแต่ขาละจ้ะ เสียงงัดขา
เบิ่งดอกที่ละครับมัน
แต่แข็งๆ
ขาเป็นขาวเลยครับดอกนี้
ขาวดินก็งามสุดๆเทือนจ้ะ
เอาครับ สาวฝนเพิ่นมาพอแล้วครับ
ยางมาตำเอาจ้ะ ขาเป็นขาวๆ
นี่เลยครับ
ดอกเต็มที่ครับ ว่านี่จุ่มแล้วเนาะ
นี่ครับ ว่ามันบ่ปานใดแล้ว เห็นอยู่แต่ว่าบ่ชัดเจน
บ่งามเนาะว่า
นะ ครับ
ก็คือจ้ะ
เดี๋ยวเด้อครับ
เอาอีกแล้วสาวฝน ใช่เลยค่ะ
เจ้านั่งบัง
นั่งบัง เฮ้ย
อีกดอกหนึ่งครับ หมู่เดียวกันครับ ที่อยู่ห่างกัน
โอ้ย โอ้ย หลังสัก
โอ้ดอกนี้ครับ
สับกันเลยเนาะ
สวยงามไหมครับดอกนี้
สับกันเห็ดเด็ก โอ้ย สับแบบสุดๆ โอ้ยอุ้มลูกใหญ่จ้ะ คักคักคัก ได้ยังสีเบิดโอ้ย อุ้มลูกใหญ่อีกแล้วจ้ะ เรื่อยๆเลยจ้ะ
โอ้ยอุ้งนกตัวนี้เป็นตาแสบจ้ะเด้อครับแต่ละดอก
มันจะรุ่นนี้เนาะ
เจออีกแล้วครับดอกนี้ให้เป็นตาแสบครับ <laughs> แต่แกงหวานแกงกรอบให้เนาะ
ขาเป็นขาเนาะ ยังมีให้เก็บอยู่บ่ซะ
มีอยู่ครับ
แตกเบิด
ดอกครับสวยๆครับ พอแล้วครับผม เห็ดเป็นซุ้มห่างๆเด้อครับมัน หลังจากที่เราเก็บหลายมือเนาะสะฝนเนาะ
อุ้ยเป็นอาทิตย์เลยจ้ะ
<laughs>
เก็บออกครับ
เริ่มสิห่างเริ่มสิหายากกว่าเก่าแล้วครับ ยางโดนเติบแล้วจังพอเนาะ
จ้ะ
นะ แต่ว่าเห็ดเพิ่นแก้วแข็งดอกงามเด้อครับ
จ้ะแล้วสาม แม่งห้องนี่คือสิ6 โมงเช้าเด้อจ้ะเป็นห้อง จูงจ้า
ครับ
เป็นหมูเนาะ
นี่ครับ
ตัวนี้คือดอกงาม
กำลังออก
ออกที่หลังหมูว้า
นะครับ
เอาจับมา
เอาเลยครับเด้อ ครับ ค่อนข้างหกแน่เด้อครับอยู่ในป่าบ่เพิ่นได้เหลือ โอ้โหเบิ่งเลยซะคน มานแล้วมื้อนี้
มาที่เสาเลยจ้ะ
พอแบบอ้อๆเลย
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่
เฮ็ดนี่บ่แม่นเก็บมื้อแรกครับ
การเก็บมือแรกนะ
ครับ
ใช่
ไปทางไหนครับ โอ้ย นี่
นี่พี่จ้ะไป สิไปทางใดล่ะจ้ะ เปิดได้หลายดอกอยู่จ้ะ หล่นพอดี เดี๋ยวลงมาพี่ก่อนจ้ะ
ไปทางใดก่อน
จ้ะ ไปสิลูกสิพี่ตา แล้วก็ตรงไหนนะ
ปิดไปเลย ปิดไปเลย
หล่นไปแล้วจ้ะ เต็มตาไว้ ไป เอาตัวนี้ก่อน นี่ หล่นสวยๆ งามๆ สร้างตัวนี้กันจ้ะ ไป
หาพ้อยากอยู่เด้อครับ หมู่แนวนี้ ย่างไกลเติบครับจั่งพ้อ
ไกลคนอีหลีเนาะ
แม่นครับ
คนมาหลายจ้ะเมื่อวาน เหยียบบ่ซ่าง บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเบิดเด้อจ้ะ โอ้ย มันจะหล่นออก ออก ไป
ออกได้ไปเลยเนาะ จ้ะ มีอีกบ่
ไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะ สีหมูจ้ะ เริ่มใหม่ๆ นะ เต็มมืออิงติ่งจ้ะ มันมีบ้านเลยจ้ะ อีกสอง เอ้ยขาเป็นขาจ้ะ ขาขาวๆเนี่ยเห็นแต่ไกลเลยจ้าอวบๆ นี่ดอกแบบสุดยอด
แจ้งแล้วเด้อครับผม เริ่มเห็นคักกว่าเก่าแล้วครับ พอแล้วครับใส่พอดีคำแล้วครับ
งัดเอางัดเอาเลยจ้ะ
เริ่มแจ้งกัน
เอาเลยจ้ะเป็นเชื้อรา
เริ่มแจ้งก็เริ่มเห็นดอกหน่อยแล้วครับ ยังคงความสวยงามคือเก่าอยู่นะสักคนเนาะ ครับ เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ <laughs> จึงหน่อยอยู่เด้อครับนี่
เอามาเดี๋ยวถอยกันจ้ะ
ครับ
คนก็เริ่มมาจ้ะแก
แม่นครับ พี่น้องเขาก็หามาไกลเรื่อยเด้อครับ <laughs> เพราะว่าหมองเก่าเพิ่นก็เริ่มห่างแล้วทุกคนเนาะ
งามจ้ะ ผู้เข้ามาไต่จนละเอียด เอ้ย รุ่นนี้สุดยอด นกจ้ะนกหน่อย งามอยู่จ้ะยังงามอยู่ ไป เอาจะเป็นว่าเบิด นี่ปะ ผีด้วยซ่า อีกด้วยซ่าทางไหน นี่
เฮ็ดหยังเนาะ เอา
เห็ดถ่าน
จูนเนาะ
จ้ะ จ้ะนะ อุ้ย สี่จ้ะที่นี่ โอ้ย งามจ้ะ เอ้า ไปเหยียบบ่ใส่ อุ้ย อีหลี
มีดอกหน่อยเก็บอยู่เด้อครับ
มันไปเอาเคลียร์บ่ถืกเนาะ
แม่น เอาแน่นี่
เหยียบ จำดิบเลย หอมเดียวกันนี่แหละจ้ะ เห็นอีกมันบ่ โอ้ย ส่วนกล่องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เดินไปแบบลบมือ สี นี่ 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 หมูนี่เหลือหลายจ้ะ มาพี่ ดอกน้อย มันก็หลายดอกอยู่จ้ะ เอาไปก่อน
เอาเลย
นี่ดอกงามเลย ไป ดอกใหญ่ก็มีจ้ะ
มีแบบใหญ่แบบน้อยนำเด้อครับ
หลายหล่นเนาะ
แม่นครับ แบบพอดีคำแบบกลางๆแบบสิงะก็มีครับ <laughs> สิเอาแบบใดแน่ครับผม นี่
แบบนี้คือพอดีจ้ะ
นี่ครับ แบบนี้ก็พอดีคำ นี่ครับ ไต่ค้อนก็มี
เอาไต่ค้อนก็สิลืมเพิ่น มีนี่ก็มี ถ่านใหญ่จ้ะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งก่อน โอ้ย น่ารัก
เห็ดถ่านใหญ่นี่แซ่บเด้อครับ
แม่นจ้ะ
มีใส่ดอกหนึ่ง
มีจุ่มหางเจ้า
สี่ห้าดอกก็พออยู่แล้วเด้อครับ
แม่นจ้ะ เอาไปนึ่งจ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วสิอันหนึ่งเนาะ
โอ้ย สาธุ
เบิ่งท้องมันล่ะ โอ้ ขาวๆงามๆเลยครับ
ได้งามซะ
นี่ อิหยังคิดนี่
ข้างใต้ กินเฮ็ดบ่ได้แล้วอย่างเดียวเลยจ้ะ
เอาไปได้ เร็วๆๆ มดกัดข่อย
เอ้ย แดงนะ งามแฮง ใช่ใช่
เอาไปบ่เนาะ
ได้จ้ะ ได้ พออีกแล้วจ้ะ โอ้ สร้างกุ้ง
ท้องงามแน่เนาะ
เห็ดถ่านใหญ่จ้ะ โอ้ นก อีกซะ
ใบไม้ โอ้ เมื่อนั้นจะดอก เอาได้บ่ล่ะ
อ่อนแอให้เราจ้ะ
ก็ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
โอ้ โอ้ย แนมเห็นแต่ไกลเลยจ้ะ เบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่ง เห็ดแดงหนาเด้อจ้ะนี่ โอ้ยเสียงดังปุ๊โอ้ยเจ้าทีเพิ่นสองตัว โอ้ย ก็ใหญ่จ้ะ โอ้ยบาดนี่ งามเลยจ้ะ
คนมันสูนว่าป่านี่
แม่นจ้ะ มีหอยเขียเลยนะ
แม่นครับ
อยู่เป็นคูเลย
งามเลยครับผม
โอ้ยสามกู ขาเป็นขาเลยจ้ะ ดอกก็งามทองก็งามจ้ะ เป็นบาน เห็นเลยค่ะ
เห็นเลยครับ เก็บ
หลังเขียว เห็ดหลังเขียวจ้ะ โอ้ยความงามจ้ะ หนึ่งจูมจ้ะ ตัวใหญ่เด้อจ้ะ กอใหญ่เด้อจ้ะนี่ เป็นพันขึ้นสี
เก็บใบไม้ออกก่อน นี่ใบไม้มันบังกล่องนี่ไหม เอาเก็บเลย โอ้คือดอกงามเลย
จ้ะ อีกหนึ่งดอกสวยๆจ้ะ
คืองามแฮง
สุดยอดจ้า จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดนี่จ้ะมาเบิ่งยอดเห็ดน้ำสาวฝนก็สร้างกงเลยจ้า เอ้ยมื้อนี้สาวฝนหมานเด้อจ้าเต็มสองตา นี่จ้ะเห็ดนาแลบ้านจ้ะล่ะกระตานี่ เป็นเห็ดนาแลเห็ดขาวดินรวมๆกันนี่แหละจ้ะเห็ดนาแลมื้อนี้งามแห้งจ้า ตัวนี้แต่ตานี่เป็นคัดใส่จ้ะมีเห็ดกอใหญ่เห็ดอุ่งนกเห็ดนาแลจ้ะ มานสุดยอดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายนะสร้างเนาะ
แม่นแล้วครับ
พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกจ้า หรือสิมีเห็ดเกิดใหม่นะจ้า สำหรับคลิปวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า